สวัสดีครับอยู่กับผมทีทีครับวันนี้เล่นซิลวานนาครับ แต่เป็นซิลวานนา damage ครับซิลวานนาฟาร์มป่าครับ ซิลวานนาเป็นฮีโร่ที่เล่นได้สี่ตำแหน่งเลยนะ แทงก็ได้ offlane ก็ได้ support ก็ได้แล้วก็ตัวฟาร์มป่าครับ คือผมจะเล่น offlane นะแต่ว่าเบเนเดต้าเขาจะไป offlane โอเคไม่เป็นไร ผมเอา มือฟาร์มเข้ามาก็ได้ โอเคครับ buff ม่วงก่อน ทีมเราไม่ค่อยชอบนักยิงเท่าไหร่นะเพราะว่านักยิงเอา เอา spell เอาคาถาต่อสู้กระตุ้นเข้ามา โดนนาน่าด่า นาน่าก็โดนด่าเหมือนกันเอานาน่ามาทำไม เขียนอะไรครับฟาร์มครับฟาร์มต่อไปครับฝั่งตรงข้ามมีอัลดัส ตัวฟาร์มป่า ของยุโรปเขานิยมเล่นอัลดัสตัวฟาร์มป่า late game นี่โอ้โหไม่ไหวแน่ผมว่าเนี่ย late game ท้ายเกมไม่ต้องพึ่ง เอริเทียวตัวเดียวแล้วล่ะ ปล่อย นึกว่านาน่าจะมาลัดพยายามดูแผนที่ตลอดครับ พยายามดูแผนที่ครับโอเค clean ครับเลนเลน clean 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 ตัวเดียวครับตัวอื่นไม่ต้อง อืม อืม อืมนิดเดียว เมื่อกี้ไม่ตายเหรอ ผมกด ตามล่านะ อ๋อลืมลืมลืมดูตามล่า มีดมีดฟาร์มขั้นที่สองผมเพิ่งได้ โอ้นึกว่าตายแล้วเมื่อกี้ ใช่คลิน หนึ่ง เอช พี ไม่ฆ่าไม่ได้วะ โดนใครด่าได้มั้งตายครับ เรียบร้อยครับ อืม อันติเลย พยายามดูแผนที่ตลอดเวลาเล่น คลีนครับตัวอื่นไม่ต้องครับ มันโดนแทงว่ะ โอ้ยตายตายตายมาแล้วครับ ถอยถอยไม่เอาถอยถอยไม่เอา ถอยดีกว่า ฟาร์มฟาร์มต่อไปครับ ไม่ค่อยชอบเลยเล่นซิลวานนาตัวฟาร์มเนี่ย มันกดนักยิงตลอดเลย โอเคครับรอรอรอให้ใครเปิดครับ คลีนหายว่ะ คลีนอยู่ไหนวะอ๋อคลีนอยู่นี่ ตายครับตัวนี้ครับตัวอื่นไม่ต้อง ตาย ดันป้อมดันป้อมดันป้อมด้วย ดันป้อม น่าจะได้นะป้อมเนี่ย การชนะการตีป้อม ค่าเยอะก็ ไม่การันตีว่าชนะ ป้อมไว้ป้อม ต้องจบให้ไวกลัวท้ายเกมมาเลย คลีนท้ายเกมก็โหดเหมือนกันนะท้ายคลีน อัลดัตก็โหดท้ายเกม ตัวที่เหลืออ้าวตายนะตายนะส ตันมือดิเรียบร้อยครับ มีตัวมาว่ะ ตายนะเข้าในป้อมสวย อืมอืมอืมลองสโลเลยมึงสโลกูก็สโล <laughs> ไม่น่ากดเลยตามล่าเนี่ย มันอยู่ในอันติแล้วเมื่อกี้ใช่มันอยู่ในอันติของเราแล้ว เออไม่น่ากดเลยตามล่าเสียดายตามล่า ฟาร์มต่อครับ เคเลนบนได้อยู่ อ่า ตัวหลุดครับตายเรียบร้อยครับตาย เล่นอย่างนี้แหละผมส่วนมากผมอ๋ออ๋ออ๋อ ถอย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  เวลาเล่นเนี่ยเราเล่นแอบแอบป่าอย่างนี้แหละดีที่สุด เสียวหน้ามันกระโดดได้อันติมันกระโดดได้ ตีป้อมครับ ป้อม สวยครับ อ้าวเตะใคร ตัวนี้ดีกว่า อืม อืมตายนะตายนะ อืมตายนะ มาดิมาดิ โอเคต้นเกมเราชนะ <laughs> ท้ายเกมนี่ไม่รู้นะอัลดัต เวลาเจออัลดัตเนี่ย ต้องเดินเป็นหมู่เลยนะว่า ผมเคยเจอนะฝั่งฝั่งเราฝั่งผมอ่ะเอาใหม่มาดิมาดิ เอาเอาไปแล้ว ถอยถอยถอยมามา เฮ้ยคลินคลิน สวยครับตายโดนอันติคลินโหดมากเลยนะ แรงด้วย อืมไม่อยากใช้อันติครับสามตัวน่าจะตาย เสียดายอันติ อ้าวอันดัดมา อืม ตายครับโดด อันติก่อนนะครับก่อนที่เขาจะอันติ ตายครับสวยครับใคร เนี่ยเป็นแท้งต้องโฟกัสตัว damage นะ ไม่ต้องสนใจไอไอเทเกียวไม่ต้องสนใจ สนใจอันดัดตัวเดียว ตัว damage เท่านั้นเนี่ยแท้งที่ดีที่สุด <laughs> เป็นแท้งที่ดีต้องอย่างนี้เว้ย อ่ามาดิมาดิมาดิ มาดิ ใครอะใคร เคลียร์เลนก่อนครับ ไม่ไปรีบร้อน เคได้เจาะเกราะแล้ว มันจะมีปัญหา ไม่น่าจะล็อกมั้ง ได้อยู่นะสามตัวเนี่ย เราดับต้องอันติครับ กลัวเขาหนีได้ เอาตายไม่ต้องอันติแล้วมั้ง <laughs> เออ เอามีตัวมามีตัวมา เอาตายเลยเทล คลีนครับคลีนตัวอื่นไม่เอาเอาคลีนอย่างเดียว ตายวะตาย ตายโอ้โห มีมันหายแล้ว ต้องบับก่อน เดี๋ยวเราไป นาน่าโดนว่ะ เรียบร้อยครับนาน่าโดนอืม ตาย เรียบร้อย เอาเอาหลอดเหรอ ไม่เอาไม่เอา โอ้โหจะตีหลอดทำไม ตายนะ อุ้ย อุ้ยตายตายไม่เอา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 หลอด โอ้ยโอ้บอกแล้ว ชูดันป้อมฟรีเลย ทีมเราทำอะไรอ่ะฆ่าใส่กรอบ เสียหลอดฟรีเลยเมื่อกี้โอ้โหไม่น่าเปิดหลอดเลย ไอ้เทลก็ยิงหลอดจน <laughs> มันตีแม่งเลย มาเนี่ยมาเนี่ยตีกันหลอด <laughs> มาเนี่ย <laughs> ตีกันหลอด ถอยไม่ไหวเหมือนกัน อย่าให้หลอดเข้าในป้อมนะ ไม่งั้นหลอดมันจะกระโดดตีป้อมแตกเลย จะออกเป็น แช่แข็งดีกว่าไหม ใครไปทำอะไรอะใครเนี่ย ผมจะออกแช่แข็งครับ เวลาดัดอันตีมาจะได้แช่แข็ง ไม่รู้ว่า work หรือเปล่า หายว่ะ โอเคแต่เกียวเอาตรงข้ามหายว่ะโอเค clean อยู่เลนล่างพยายามดูแผนที่ตลอดครับโอเคใส่กรอบอยู่ตรงนี้ ได้นะ ได้นะใคร โอเคมา โดนอีกแล้วไวรีเทล ตายไหม มึงก็ต้องตายเหมือนกันมึงก็ต้องตายเหมือนกันอืม อืมมึงมาดิมึงมาดิมึงมาดิอืมมา มากูเอาจริงนะมาสตันเลยดิ เตะใคร <laughs> เอา มาดิโอ้ยโดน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  สวย เพื่อนเราตาย โอ้ยกับตายกับตาย ไม่มีอันตีโอ้โหใครอืมเรียบร้อยครับ อันตีกำลังคูลดาวอยู่ มาเลยตัวนี้ครับตัวอื่นไม่ต้องครับตาย มาเลย ถอย โดนโดนนักใครด่าได้ไหม ไม่มีอันตีนะเมื่อกี้ตอนที่อาใครกระโดดออกไป อันตีกำลังคูลดาวอยู่ สิบหกนาทีแล้วโอ้โอเคครับได้แล้ว แช่แข็ง ว่าท้ายเกมมากเลย ของครบแล้วนี่ ใครมันเดินโอ้โหโดนโดนเดินอืม อืมอืมตัวนี้ครับ โอ้โหดูเลย โอ้โหโดนอืมสตันเลย โอ้โหไม่ไหวไหวโอ้โหโดนไม่ออกแช่แข็ง ตายครับ <laughs> แช่แข็งอย่างนี้ตายแน่นอนเอาวะปล่อย เอาวะโอเค ได้ เสียหลอดอีกแล้ว มันต้องข้ามมาหลอดมา แช่แข็งใช้ไม่ได้วะ เคลียร์เลนก่อนครับ บ่นกันแล้ว โอเคหลอดมาเล่นล่าง โหท้ายเกมจัดจัด เลทเกมแล้วเนี่ยสิบเก้านาที ชูมาชูชู ท้ายเกมซิลวาน่าไร้ประโยชน์เลยครับ จับได้อย่างเดียว ต้องพึ่งไอเดเทลแล้วแหละนักยิง แทเกียวมาวะ มาดิล็อกใครเอริเทลเรามาดิ อ้าวเข้าในป้อม <laughs> ตายครับผมว่าตายเรียบร้อยตายตายไหม ในล่างมีปัญหา เกียร์หลอดดีกว่า อุ้ยโดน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 แล้วเนี่ย อืม โอ้โห ตาย สวยครับไปเทลยิงฟรี <laughs> สวย ยิงฟรี สวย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 เออ สวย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  ถอยถอยถอย ใครไปไหนวะ ผมไม่เอาแล้ว ไอ้แช่แข็งเนี่ยเอา damage ดีกว่า damage แม่งเลย damage แรงๆเลยจะได้ฆ่าทีเดียวตายห่า แช่แข็งไร้ประโยชน์ <laughs> แช่แข็งใช้ไม่ได้ว่ะกับใช้ได้แต่ว่าเวลาอยู่หลายตัวใช้ไม่ได้ กับอัลดัส เคสใจเย็นครับ step ของเราครับแอบอยู่ในป่าครับแต่ว่าอัลดัสเปิด ulti แล้วครับ ตายว่ะต้องช่วยครับ stun เนี่ยอืมตายครับ อ่าจะไปไหนละอืมมาดิมาดิ มาดิมาดิมาดิเอ้ยเที่ยวยิงอะไรวะเออ มามาอืมตายครับ clean ครับ clean อืมอืมผิดพลาดเลยมึงสวยครับสวยจบจบจบ ป้อมป้อมป้อมตีป้อมเว้ยตีป้อม ป้อมครับจากการป้อมจากการป้อม อืม อะไรของมึง อือหือตายป้อมครับป้อมอย่างเดียวครับ ป้อมครับ <laughs> ตึงชิบหาย ยี่สิบเอ็ดนาที คลิปยาวอ่ะ ต้องตัดครับ เฮ้ย ไม่อยากเล่นเลยซิลวาน่าตัวฟาร์มป่าเนี่ยไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ เล่นซิลวาน่า offlane หรือแทงก็ได้ อ้าว เอ็ม วี พี เหรอ ตายเท่าไหร่วะ ตายไปสี่นี่หว่า